สวัสดีวันนี้สำหรับคนมีปัญหานอนกรน หลับยากตื่นบ่อย มีปัญหาไขมันอุดตันเส้นเลือดเสี่ยงอัมพฤกษ์อัมพาตเดินเหินลำบากลุกโอย นั่งโอย เป็นสูตรสมุนไพรทางเลือกสำหรับคุณย่าคุณยายหรือใครที่มีปัญหาปวดข้อ เพราะหายกันมานักต่อนักแล้วทุกคนวัตถุดิบก็ง่ายหาได้ตามนี้เลย ดีปลีแบบแห้งหรือแบบสดก็ได้ 5-10 ดอก ปริมาณนี้เลือกเติมใส่ไปได้เลย หอมแขกหรือหอมแดง 3-5 หัว กระเทียมใช้กระเทียมไทยกระเทียมโทนได้หมดเลยนะ เอาไปบุบให้แตกประมาณ 5-10 หัว ปริมาณที่ได้ทั้งหมดเนี่ยเอาไปต้มรวมกับน้ำ1 ลิตร วัตถุดิบทุกรายการพร้อมลงมือทำกันเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดถึงเติมสมุนไพร3กษัตริย์นี้ลงไปต้มในหม้อ ในช่วงเวลาการต้มแนะนำให้ต้มโดยประมาณ 10-15 นาทีในไฟกลางอ่อน ต้มเคี่ยวตุ๋นเพื่อให้สรรพคุณดีๆในสมุนไพร3กษัตริย์เนี้ยเจือปนให้ได้มากที่สุดในน้ำเพื่อความเข้มข้นและสรรพคุณที่ดีทางยาเป็นสูตร